อามครับ
ครับ
นมช็อกโกแลตที่อามชอบไงครับ
คุณนารู้ได้ไงครับว่าอามชอบกินนมช็อกโกแลต
อ้าวก็คุณพ่อบอกคุณน้านี่ครับว่าอามเนี่ยชอบดื่มนมช็อกโกแลต ดื่มสิครับ น้าจะได้พาไปดูของที่คุณพ่อฝากไว้ให้อามไง
ของที่คุณพ่อให้อามอยู่ในห้องนี้เหรอครับ
ใช่ครับ พร้อมไหม
พร้อมครับ ทำไมมีแต่รูปคนน้ากอดคุณพ่อเหรอครับ
ก็น้ากับคุณพ่อรักกันไงครับ
คุณน้าจะรักคุณพ่อได้ยังไงอะครับ คุณพ่อต้องรักคุณแม่คนเดียวสิครับ
คุณพ่อต้องรักน้า แล้วอามก็ต้องรักน้าด้วย นี่ไง ครอบครัวของเรา
คุณน้าเอารูปตัวเองมาแทนคุณแม่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่นะครับนี่รูปของคุณน้าจริงๆรูปของน้าจริงๆนะครับ ก็คุณพ่อบอกน้านี่ครับว่าอามชอบกินนมช็อกโกแลต กินสิจ๊ะ น้าจะได้พาไปดูของที่คุณพ่อฝากไว้ให้อามไง
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับพลิกได้อย่างนั้น
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
อู้